สนุกคิด
Yeah, yeah. That's right. Come on, come on, come on.
สนุกวิทย์ ช่างคิด และช่างสังเกต เรียนรู้ด้วยความเข้าใจ เรียนรู้ด้วยความตั้งใจ บนโลกใบนี้ ที่สวยงาม
ช่างคิดช่างสังเกตวันนี้ คุณครูพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับฟอสซิลไม้ที่พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหิน จังหวัดนครราชสีมาครับ แต่ว่าแก๊งเด็กของเราเนี่ยสิดันไปสนใจเรื่องเกี่ยวกับแสงชนิดหนึ่งที่มนุษย์เราสร้างขึ้นมา เอาแล้วมันจะเป็นแสงอะไรและก็มีประโยชน์แค่ไหน ไปติดตามกันเลยครับ
เป็นยังไงล่ะนาดา ฮะ น่าทึ่งหรือเปล่าล่ะ
น่าทึ่งมากๆเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะเนี่ยว่าประเทศไทยของเราเนี่ยจะมีซากฟอสซิลไม้กลายเป็นหินที่สวยงามขนาดนี้
ถูกต้องแล้วโดยเฉพาะที่โคราชนี้นะครับ เป็นแหล่งใหญ่ไม้กลายเป็นหินที่สำคัญมากๆของภูมิภาคเลยนะจ๊ะ
อืม
อ้าวเป็นไรจะไม่หายปวดท้องอีกลูก
อืมก็หายแล้วนะคะ ก็เมื่อกี้กินยาเคลือบกระเพาะไปแล้วค่ะ
อ่า
แล้วคนสมัยก่อนเขามีวิธีรักษาโรคกระเพาะกันยังไงเหรอคะ
อ๋อในสมัยของครูโอ้ไม่ใช่สิเออคุณพ่อของครูเนี่ยนะไม่ต้องเสียตังค์อะไรมากมายหรอกเป็นแค่กินใบไม้ก็หายแล้ว
กินใบไม้เหรอคะ
ถูกต้องแล้วเป็นใบของต้นเปล้าน้อยนะจ๊ะครับผมในสมัยโบราณเนี่ยผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยนะครับเขาจะเอาใบพวกนี้เป็นใบอ่อนเนี่ยมาตากให้มันแห้งเสร็จแล้วก็เอามาบดให้ละเอียดนะครับเอาไปต้มหรือว่าชงกับน้ำดื่มแค่นี้ก็หายแล้วจ้ะ
แล้วใบของต้นเปล้าน้อยเนี่ยมันทำให้เราหายปวดท้องยังไงเหรอคะ
คือนักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับเขาพบว่าในใบเปล้าน้อยนะครับมีสารตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าเปราโนทอลนะครับผมซึ่งช่วยสมานแผลในกระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้นะครับอีกทั้งยังมีฤทธิ์นะครับผมในการกระตุ้นเนื้อเยื่อที่เสียไปทำให้แผลกระเพาะอาหารเนี่ยหายเร็วมากขึ้นนั่นเองนะจ๊ะ
อื
อืม
มงั้นไปกันเลยค่ะครู
ไปไหน
อ้าวก็ไปซื้อต้นเปล้าน้อยมาปลูกไงคะครูจะได้ขายได้ตังค์เยอะๆค่ะ
โอ้นาดานี่จริงๆเลยนะเนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกว่าในใบไอ้ใบไอ้ใบเบ้าน้อยถึงมันจะมีสารที่ช่วยทำให้แบบโอเคแผลในกระเพาะอาหารหายเร็วมากขึ้นเนี่ยนะแต่ต้องบอกเลยว่ามันมีน้อยมากๆจริงๆเลยถ้าเกิดว่าจะทำกันจริงๆเนี่ยต้องมีพื้นที่ปลูกต้นเป้าน้อยสักพันไร่อะมีหรือเปล่าล่ะ
รวย แล้วอย่างนี้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาจะศึกษาสมุนไพรไปทำไมอะคะเพราะว่าในเมื่อปริมาณของสารเนี่ยมันมีน้อยขนาดนี้
อ๋อ เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะจริงๆแล้วเนี่ยในการศึกษาครั้งนี้เนี่ยเพื่อให้ทราบถึงองค์ประกอบและก็โครงสร้างของเขาว่ามีธาตุหรือว่ามีสารอะไรบ้างเพื่อให้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยครับผมสามารถสังเคราะห์หรือว่าทำสารนี้ขึ้นมาได้ในห้องแลบโดยที่ไม่ต้องไปเสียพื้นที่ในการปลูกต้นไม้นั่นเองนะจ๊ะลูก
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะคะว่าสารที่สังเคราะห์เนี่ยมันเหมือนกับสารในธรรมชาติหรือเปล่า
เอ่อเอ่อครูว่าคำถามนี้เดี๋ยวค่อยมาตอบแล้วกันนะครูว่าเราไปตามหาเอ่อตุ๊ตู่กับแชมป์ก่อนดีกว่าไหม
อันใหญ่เหรอ
เอามีปัญหาอะไรกันเด็ก
อืมก็พี่ตุ๊ตู่สิครับ
ๆ
เดินดูฟอสซิลไม้อยู่ดีๆ
อืม
แล้วก็มาสงสัยเรื่องลูกปัดเส้น
ก็พอดีว่าตุ๊ตู่เนี่ยไปเยี่ยมบ้านพ่อมาค่ะแล้วทีนี้เนี่ยก็เลยแอบเข้าไปในห้องเก็บของของคุณปู่แล้วก็เจออันนี้มาก็เลยเอามาดูว่ามันเป็นของเก่าหรือของใหม่อ่ะ
อืมเชื่อว่าของใหม่นะเพราะสีมันยังไม่ลอกอ่ะ
อืม โอ้ใช่แต่จริงๆแล้ว บ้านพ่อของตุ๊ตู่นี่อยู่ที่กระบี่ไม่ใช่เหรอลูกถ้าเกิดครูจำไม่ผิดจริงๆแล้วทางภาคใต้เนี่ยก็มีการขุดพบลูกปัดซึ่งอายุเป็นพันๆปีเลยนะเยอะแยะมากมายเลยไม่แน่นะสร้อยเส้นนี้ที่ตุ๊ตู่ไปเจอในห้องของคุณปู่อ่ะอาจจะเป็นลูกปัดอายุพันปีก็ได้นะลูก
อื
โอ
ม
เอ้ อ
ว่าแต่คนโบราณเนี่ยเขาทำลูกปัดให้มีสีสันสวยงามได้ยังไงครับ
อืม
เออครูก็ไม่รู้เหมือนกันไง
โอ้ยไม่ได้ค่ะครูครูเนี่ยต้องบอกก่อนว่า
เออ
สีสวยๆในลูกปัดนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าสารที่เราสังเคราะห์ขึ้นใหม่เนี่ยมันเหมือนกับสารเดิมหรือเปล่า
โอ้โหโอ้โหมันนี่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ทั้งสองเรื่องมันเป็นคนละเรื่องเดียวกันเลยนะนะทั้งเรื่องของอะไรสารในอะไรสมุนพงสมุนไพรหรือว่าการมีที่มาของสีจากอะไรลูกหินอะไรพวกนี้เนี่ยแต่มันก็เออมันก็จะมีอยู่หนึ่งวิธีนะที่สามารถให้คำตอบได้ทั้งสองอย่างพร้อมกันเลย
อืม
ก็ครูเล่นคือวิธีนั้นเขาเรียกว่าแสงซินโครตรอน
แสงซินโครตรอน
แต่ก่อนอื่นเนี่ยครูว่าพวกเราเนี่ยไปทำความรู้จักกับแสงซินโครตรอนกันก่อนเลยนะจ๊ะว่ามันคืออะไร
การมองเห็นก็คือเครื่องมือพื้นฐานที่ทำให้มนุษย์เนี่ยเข้าใจถึงลักษณะหรือว่าส่วนประกอบของสิ่งต่างๆอันเป็นบ่อเกิดของวิทยาการและก็ความเจริญก้าวหน้ามาจนถึงปัจจุบันโดยสิ่งที่เรามองเห็นก็คือคลื่นแสงที่สะท้อนออกจากวัตถุเข้าสู่ดวงตาของเรานั่นเองคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ตาเห็นได้นี่นะครับจะมีความยาวคลื่นตั้งแต่ สี่ร้อย จนถึง เจ็ดร้อย นาโนเมตรซึ่งหนึ่งนาโนเมตรก็คือ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง เมตรนั่นเอง แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยนอกจากจะประกอบด้วยช่วงคลื่นแสงที่ตามองเห็นแล้วนะยังมีช่วงความยาวคลื่นอื่นๆที่ตามนุษย์มองไม่เห็นทั้งจะมีความยาวคลื่นที่มากกว่าอย่างเช่นรังสีอินฟราเรดหรือว่าคลื่นวิทยุกับความยาวคลื่นที่น้อยกว่าก็คือรังสีอัลตราไวโอเลตรังสี X และก็รังสีแกมมาเพราะฉะนั้นการมีเครื่องมือที่เป็นเสมือนแว่นตาเพื่อช่วยให้เรามองเห็นการสะท้อนแสงของวัตถุในช่วงคลื่นอื่นๆนอกเหนือจากช่วงคลื่นที่เรามองเห็นได้มันก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความรู้และก็นำมาซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดีของคนในปัจจุบันซึ่งแสงซินโครตรอนก็คือหนึ่งในแว่นตาที่นักวิทยาศาสตร์ปัจจุบันเนี่ยเขากำลังใช้ศึกษาสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วครับเมื่ออนุภาคอิเล็กตรอนวิ่งผ่านสนามแม่เหล็กอิเล็กตรอนก็จะถูกสนามแม่เหล็กเนี่ยเหนี่ยวนำซึ่งนอกจากจะทำให้อิเล็กตรอนที่วิ่งมาด้วยความเร็วสูงนั้นเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่แล้วอิเล็กตรอนก็จะมีการแผ่รังสีในช่วงคลื่นต่างๆออกมาที่เราเรียกกันว่าแสงซินโครตรอนนั่นเองจุดเด่นของเจ้าแสงชนิดนี้นะครับนอกเหนือจากความเข้มและความสว่างซึ่งสูงปรี๊ดแล้วเนี่ยยังครอบคลุมความยาวคลื่นตั้งแต่รังสีอินฟราเรดไปจนถึงรังสี X ซึ่งก็เลยทำให้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเสมือนกับว่ามีแว่นตาหลายชนิดให้เลือกใช้ในการศึกษาสิ่งที่ต้องการนั่นเอง
จริงๆแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยรู้เรื่องเกี่ยวกับเจ้าแสงซินโครตรอนกันแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ถ้างั้นครูขอตัวก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวค่ะครู ครูอะค่ะ คือเวลานอกจากครูจะอธิบายให้ฟังแล้วเนี่ยนะคะ ครูยังพาเราไปเรียนรู้ที่สถานที่จริงด้วย
ก็ถูกก็ถูกก็ถูก
ใช่ ใช่ค่ะครู อย่างเวลาพวกเราเนี่ยอยากจะไปดูโรงงานน้ำตาล คุณครูที่น่ารักของเราก็พาไปดูโรงงานน้ำตาล
จะพาไปทำไมก็ครูพามาอยู่ที่นี่แล้วไง
ที่นี่เหรอคะ
ก็ที่นี่คือนู่นไงสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีซึ่งอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชนั่นเอง
เนื่องจากแสงซินโครตรอนนั้นเป็นเทคโนโลยีที่ต้องใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ระดับสูงเลยครับก็เลยทำให้สถาบันแสงซินโครตรอนแห่งนี้เป็นหนึ่งในสองแห่งของภูมิภาคอาเซียนแล้วก็เป็นหนึ่งในเครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอนห้าสิบเอ็ดแห่งทั่วโลกสถาบันแห่งนี้นะครับนอกจากจะเป็นศูนย์ปฏิบัติการที่ให้บริการแก่นักวิจัยทั่วประเทศที่ต้องการนำแสงซินโครตรอนไปทำการวิจัยด้านต่างๆแล้วนะครับยังสามารถให้ยกระดับอุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีระดับสูงอย่างเช่นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์และก็โทรคมนาคมได้อีกด้วย
เอาละเด็กๆก่อนที่เราจะไปได้เห็นของจริงกันเนี่ยนะครับครูขออธิบายหลักการทำงานของเครื่องสร้าง แสงซินโครตรอนก่อนนะครับผมโดยที่เราจะเริ่มจากเจ้าตัวเร่งอนุภาคตัวนี้ก่อนซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับผมจะสร้างศักย์ไฟฟ้าซึ่งสูงมากซึ่งศักย์ไฟฟ้าก็คือ
ศักย์ไฟฟ้าเนี่ยก็คือความสูงต่ำของสนามไฟฟ้าค่ะ โดยที่อนุภาคประจุบวกเนี่ยก็จะเคลื่อนที่จากศักย์ไฟฟ้าที่สูงไปยังศักย์ไฟฟ้าที่ต่ำ แต่ถ้าหากว่าเป็นอนุภาคประจุลบอย่างพวกอิเล็กตรอนเนี่ยก็จะเคลื่อนที่จากศักย์ไฟฟ้าที่ต่ำไปหาศักย์ไฟฟ้าที่สูงกว่าค่ะ
เก่งมากเลยตุ๊ตู่ซึ่งที่นี่นะครับผมเขาใช้ศักย์ไฟฟ้าที่สูงมากๆซึ่งสามารถสร้างอิเล็กตรอนได้จำนวนมากมายมหาศาลโดยที่อิเล็กตรอนแต่ละตัวนี่นะครับจะมีพลังงานสูงถึง สี่สิบ ล้านอิเล็กตรอนโวลต์ง่ายๆคือเขียน สี่สิบ แล้วตามด้วยศูนย์อีก หก ตัวนั่นเอง
โห
อ่าหลังจากนั้นนะครับผมเขาจะให้อิเล็กตรอนที่เกิดขึ้นในบริเวณนั้นนะเข้ามาวิ่งหมุนอยู่ในเครื่องเร่งอนุภาคซินโครตรอนนะครับซึ่งจะเป็นการเพิ่มพลังงานให้กับอิเล็กตรอนจาก สี่สิบ ล้านอิเล็กตรอนโวลต์ให้กลายเป็น หนึ่งพัน ล้านอิเล็กตรอนโวลต์เลยทีเดียว ทำไมเงียบอ่ะ
ก็ ครูคะคือว่าไอ้หนึ่งพันล้านอิเล็กตรอนโวลต์นี่คือพวกเราไม่รู้อะค่ะว่ามันเยอะขนาดไหนอะค่ะ
เอาง่ายๆนะ จากที่อิเล็กตรอนเนี่ย ซึ่งไม่ค่อยขยับหรือชอบอยู่กับที่นิ่งๆเนี่ย ทำให้มันเคลื่อนที่หรือวิ่งได้เร็วสูงสุดถึงความเร็วแสงเลยทีเดียวเร็วไหมล่ะ เร็วไหมล่ะ
เร็วมาก
เออ
แล้วเขาบังคับไอ้เจ้าอิเล็กตรอนเนี่ยให้วิ่งไปตามท่อเล็กๆได้ยังไงครับ
นั่นไง
แล้วมันทำให้อิเล็กตรอนเนี่ยวิ่งเร็วขึ้นได้ยังไงอะ
และอีกอย่างนะคะอิเล็กตรอนเนี่ยมันวิ่งเป็นเส้นตรงแต่อย่างนี้เนี่ยอิเล็กตรอนก็ต้องวิ่งเป็นวงกลมแล้วอย่างนี้ไม่ชนท่อพังเลยเหรอะคะ
คือคือต้องการคำอธิบายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
มองไปนู่นมองไปนู่น
น้องๆหลายคนคงจะทราบนะครับว่าอะตอมหนึ่งอะตอมจะประกอบไปด้วยโปรตอน นิวตรอน แล้วก็อิเล็กตรอน โดยที่โปรตอนนั้นจะมีประจุบวก และอิเล็กตรอนก็จะมีประจุลบ ซึ่งปกติแล้วครับโปรตอนและอิเล็กตรอนเนี่ยมันจะมีเท่ากันนะครับทำให้อะตอมนั้นอยู่ในสภาวะสมดุล แต่เมื่ออะตอมได้รับพลังงานจากกระแสไฟฟ้าแรงสูง อะตอมก็จะปลดปล่อยอิเล็กตรอนออกมา ซึ่งอิเล็กตรอนเหล่านี้นะครับก็จะวิ่งเข้าหาอนุภาคที่มีประจุบวก เพื่อทำให้มันกลับสู่สมดุลอีกครั้ง ดังนั้นครับเมื่อสร้างอิเล็กตรอนให้เกิดขึ้นด้วยกระแสไฟฟ้าแรงสูงจากเครื่องสร้างอนุภาคแล้วเนี่ยเขาก็จะมีเครื่องสร้างสภาวะประจุบวก เพื่อดึงให้อิเล็กตรอนเหล่านี้สามารถเคลื่อนที่ไปในท่อที่เกือบเกือบจะเป็นสุญญากาศในลักษณะเป็นวงกลมรอบแล้วรอบเล่า พร้อมๆกับเพิ่มพลังงานให้กับอิเล็กตรอนอิสระเหล่านั้นจนกระทั่งมันมีความเร็วที่วิ่งในท่อเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นและเมื่อมันมีความเร็วใกล้กับความเร็วแสงก็จะส่งอิเล็กตรอนเหล่านี้มาเก็บเอาไว้ในวงจรกักเก็บอิเล็กตรอนซึ่งอิเล็กตรอนนะครับก็จะวิ่งวนไปมาในท่อตรงที่ต่อกันเป็นรูปวงกลมโดยที่แต่ละมุมของรูปเหลี่ยมนี้นะครับก็คือจุดที่ตั้งเครื่องสร้างสนามแม่เหล็กเพื่อจะได้เหนี่ยวนำให้อิเล็กตรอนเนี่ยเกิดการหักเลี้ยวไปตามแนวท่อไม่ไปข้างหน้ายังไงล่ะครับและก็อย่างที่ทราบไปแล้วว่าการเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนภายใต้สนามแม่เหล็กเนี่ยจะทำให้อิเล็กตรอนเกิดการปลดปล่อยแสงซินโครตรอนออกมานั่นเองซึ่งการที่เขาทำให้อิเล็กตรอนเนี่ยวิ่งด้วยความเร็วเกือบเท่าความเร็วแสงเนี่ยนะครับก็จะทำให้แสงซินโครตรอนไม่กระจายตัวแต่พุ่งตรงไปข้างหน้าด้วยความเข้มและความสว่างที่มากกว่าแสงอาทิตย์ถึง หนึ่งหมื่น เท่านะ
ครูคะ แล้วทำไมมันต้องส่งผ่านสุญญากาศด้วยล่ะคะ
ครูจะตั้งเป็นคำถามแบบสมมุติขึ้นมาแล้วกันนะทุกคนเลยนะ สมมุติว่าให้ยิงธนูบนบก กับยิงธนูใต้น้ำ อ่ะนาดา นาดาคิดว่าบนบกหรือใต้น้ำลูกธนูจะไปได้ไกลกว่ากัน
บนบกสิครับ
โอ้เพราะอะไร
ตุ๊ตู่ตอบได้ค่ะเพราะว่าบนบกเนี่ยมีตัวการก็คืออากาศ
อ่ะ
ส่วนในน้ำเนี่ยมีตัวการก็คือของเหลวดังนั้นเนี่ยโมเลกุลของอากาศเนี่ยก็จะอยู่ห่างมากกว่าโมเลกุลของน้ำ
อืม
ดังนั้นถ้าหากว่าเรายิงธนูไปได้เร็วแล้วก็ไกลกว่าเนี่ยเป็นเพราะว่าถูกต้านด้วยจำนวนโมเลกุลที่น้อยกว่า
อืมเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
แล้วก็ การที่ในอวกาศเนี่ยไม่มีแม้แต่อากาศอยู่เลย จึงไม่มีอะไรมาต้านการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนทำให้มันสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุด โดยไม่สูญเสียพลังงานเลยค่ะ
ก็ทำนองนั้นนั่นแหละจ้ะแต่ว่าการเคลื่อนที่จะช้าหรือเร็วเนี่ยนะครับผมขึ้นอยู่กับพลังของอิเล็กตรอนที่มีอยู่ณขนาดนั้นด้วยนะจ๊ะ
อืมแล้วแสงจะเกิดขึ้นตอนไหนเหรอครับ
แสงเกิดขึ้นตอนไหนจริงๆแล้วในท่อที่เกิดจะเป็นสูญญากาศเนี่ยนะมันไม่มีแสงอยู่ มีเฉพาะเพียงแค่อิเล็กตรอนวิ่งไปวนไปเวียนมาอยู่แต่ว่ามันจะปล่อยเป็นแสงซินโครตรอนออกมาตอนที่มันโดนบังคับให้เลี้ยว
เลี้ยวด้วยสนามแม่เหล็กใช่ไหมคะ
เก่ง
อืมครูคะ แล้วแสงอะจริงๆแล้วมันก็มีหลายช่วงคลื่นไม่ใช่เหรอคะ ไหนจะอินฟราเรดไหนจะอุลตราไวโอเลตแล้วก็รังสี
จ้ะ
เอ็กซ์ อีกอะ
ถูก
แล้วอย่างแสงซินโครตรอนนี่มันอยู่ในช่วงคลื่นไหนอะคะ แล้วมันเหมาะสมกับอะไรอะคะ หนูจะได้รู้สักทีว่าไอ้ลูกปัดเส้นเนี้ยมันของเก่าหรือเปล่า
เออ
คลื่นไหนใช้ในการตรวจสอบเรื่องโครงสร้างของสารล่ะคะ
เออคือมัน
การแยกคลื่นแต่ละความถี่ออกมาจากกันนะครับจะใช้คุณสมบัติในการสะท้อนและก็หักเหของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าการสะท้อนและหักเหก็คือการเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่เมื่อเปลี่ยนตัวกลางโดยการสะท้อนนั้นก็คือช่วงที่คลื่นนั้นไม่สามารถผ่านตัวกลางนั้นได้ส่วนการหักเหก็คือการที่คลื่นนั้นมีทิศทางการเคลื่อนที่เปลี่ยนไปเมื่อแผ่นตัวกลางนั้นมีความหนาแน่นเปลี่ยนไปคลื่นแม่เหล็กแต่ละความยาวคลื่นเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติในการสะท้อนและก็หักเหแตกต่างกันไปนะครับ ตัวอย่างเช่นการหักเหของแสงแดดผ่านละอองน้ำและก็ผ่านอากาศหลังยามฝนตกซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยก็จะทำให้สามารถแยกคลื่นแสงออกจากกันให้เราเห็นเป็นเจ็ดสีอย่างที่เรียกกันว่ารุ้งกินน้ำเพราะฉะนั้นในการแยกแสงซินโครตรอนจากคลื่นแม่เหล็กเราก็จะใช้วัสดุที่มีความสามารถในการสะท้อนหรือว่าหักเหช่วงคลื่นที่ไม่ต้องการออกไปให้เหลือแต่ช่วงคลื่นที่ต้องการในที่สุด
เข้าใจแล้วค่ะ
อืมแต่แชมป์ยังไม่เข้าใจเลยครับ
อ้าวไม่เข้าใจเรื่องอะไรอะแชมป์
ก็คือเราจะแยกช่วงคลื่นของแสงซินโครตรอนได้ยังไงเหรอครับ
โอ้
ใช่ค่ะ แล้วเราจะหาต้นกำเนิดของสีของลูกปัดโบราณที่ใช้รังสี X เนี่ยในการหา แล้วเราจะแยกรังสี X ออกมายังไงอะคะ
ถ้าอย่างนั้นครูว่าพวกเราเนี่ยนะครับจะต้องไปเรียนรู้เรื่องของคุณสมบัติของการดูดกลืนแล้วก็สะท้อนคลื่นของธาตุกันแล้วละจ้ะ อืม
สารแต่ละชนิดนั้นจะประกอบด้วยธาตุหลายชนิดที่แตกต่างกันไปตามชนิดของมันนะครับซึ่งแม้แต่สารชนิดเดียวกันเนี่ยก็ยังอาจมีโครงสร้างการเรียงตัวของธาตุที่แตกต่างกันอะตอมของธาตุแต่ละชนิดนะครับจะมีจำนวนโปรตอนนิวตรอนและก็อิเล็กตรอนแตกต่างกันไปครับทำให้ธาตุแต่ละชนิดเนี่ยมีคุณสมบัติในการดูดกลืนคลื่นในแต่ละช่วงความยาวคลื่นไม่เท่ากันเลยอันนี้ก็ถือเป็นคุณสมบัติเฉพาะของธาตุนะครับอย่างเช่นธาตุเหล็กเนี่ยจะดูดกลืนคลื่นแสงได้ดีในช่วงความยาวคลื่น หนึ่งจุดเจ็ด อังสตรอม ส่วนธาตุออกซิเจนนะครับจะดูดกลืนคลื่นแสงได้ดีในช่วงความยาวคลื่น ยี่สิบสองจุดแปด อังสตรอม ดังนั้นถ้าหากว่าเรายิงแสงซินโครตรอนใส่สารหรือวัตถุที่ต้องการและหาดูค่าความยาวคลื่นที่มีการดูดกลืนแสงสูงกว่าปกติก็จะทราบนะครับว่าของสิ่งนั้นเนี่ยประกอบไปด้วยธาตุอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ค่ะคือว่าหนูเนี่ยกำลังสงสัยเกี่ยวกับสีในลูกปัดอันนี้อะค่ะ พี่ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยอะค่ะ
ได้ครับ การผลิตลูกปัดในแต่ละที่ก็จะมีกรรมวิธีในการผลิตที่ต่างกันนะครับ ดังนั้นเมื่อเราทำการตรวจสอบลูกปัดชนิดนั้นที่เราสนใจจะศึกษา แล้วก็สามารถที่จะบอกได้ว่าลูกปัดที่เราสนใจนี้มาจากแหล่งใดหรือเกิดขึ้นในยุคสมัยใดนั่นเองนะครับ
แล้วจุดเด่นของการตรวจสอบด้วยแสงซินโครตรอนเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ที่เด่นๆก็คือแสงซินโครตรอนไม่ทำลายตัวอย่าง ในขณะที่เรากำลังทำการทดลองนะครับ แสงซินโครตรอนมีความเข้มสูงทำให้เราได้ข้อมูลที่มีคุณภาพสูงนะครับ และที่สำคัญเลยแสงซินโครตรอนมีความขนานสูงทำให้เราสามารถที่จะโฟกัสลำแสงให้มีขนาดเล็กๆ เพื่อการนำไปประยุกต์ใช้ในตัวอย่างที่มีขนาดเล็ก หรือในตัวอย่างที่มีปริมาณน้อยๆได้นะครับ เอาล่ะน้องๆพร้อมที่จะทำการทดลองเพื่อหาข้อเท็จจริงกันหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ทำไมอ่ะ
ว่าแต่ว่าคุณครูวิทยาหายไปไหนอะ
โอ้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวครูก็มาเราทำเริ่มเลยดีกว่า
เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะติด sample ลงไปในที่ใส่ตัวอย่างก่อนนะครับ ก็คือเราจะใช้เทปใสติดแล้วก็มาแปะลงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพี่เขาจะช่วยติดให้เราดู จากนั้นเราจะทำการใส่ sample ลงไปในที่ใส่ sample ก็คือช่องตรงนี้ พอน้องๆใส่ตัวอย่างลงไปแล้ว เราจะทำการเปิดแสงก็คือเราจะปล่อยให้แสงผ่านเข้ามาทะลุก็คือยิงผ่านตรงนี้ ยิงผ่านตัวอย่างเราออกไป หลังจากที่เราทำการเก็บข้อมูลได้แล้วนะครับ พี่จะพาน้องๆมาวิเคราะห์ผลเพื่อศึกษาดูปริมาณของ ธาตุที่อยู่ในลูกปัดแก้วนะครับ โดยในส่วนแรกผลที่เราได้ก็คือจากกราฟน้องๆจะเห็นว่ามีปรากฏ peak ของธาตุไทเทเนียม แมงกานีส เหล็ก แล้วก็ copper ถ้าจากข้อมูลที่พี่ได้บอกพวกน้องๆไปแล้ว เราก็สามารถที่จะรู้ได้ว่าลูกปัดแก้วที่น้องๆเอามาให้พี่ศึกษาเนี่ยมันมีการเติมแร่ทองแดงลงไปในระหว่างขั้นตอนการผลิตเพื่อทำให้เกิดสีแดงขึ้นนั่นเองนะครับ
แล้วจากการทดสอบสารที่สังเคราะห์ขึ้นมาใหม่อะค่ะพี่ว่ามันเป็นสารตัวเดียวกันกับสารที่มีอยู่เดิมเนี่ยมันมีหลักการเหมือนกันหรือเปล่าคะ
เราใช้หลักการเดียวกันครับ ง่ายๆก็คือถ้าสเปกตรัมที่ได้จากสารที่สังเคราะห์ขึ้นมาใหม่นั้นมีลักษณะคล้ายหรือเหมือนกับสเปกตรัมที่ได้จากสารที่มีอยู่เดิม เราก็สามารถที่จะตอบได้เลยว่าสารที่สังเคราะห์ขึ้นมาใหม่นั้นเป็นสารชนิดเดียวกับสารที่มีอยู่เดิม
แล้วเจ้าแสงซินโครตรอนเนี่ยเมื่อไปเปรียบเทียบกับวิธีการอื่นแล้วเนี่ยมันจะมีจุดเด่นอะไรบ้างเหรอครับ
จุดเด่นของแสงซินโครตรอนมีด้วยกันหลายข้อเลยนะครับ แต่ที่เด่นๆก็คือแสงซินโครตรอนมีคุณภาพสูงทำให้เราได้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็มีความแม่นยำนะครับและนอกเหนือไปกว่านั้นคือแสงซินโครตรอนมีหลายช่วงความยาวคลื่นทำให้เราสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในการทดลองรูปแบบอื่นๆได้ด้วยเหมือนกันนะครับ
ใช่แล้วครับ จากจุดเด่นของเจ้าแสงซินโครตรอนนั้นที่ช่วยรักษาสภาพของสารหรือวัตถุตัวอย่างที่นำมาทดลองให้เหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป๊ะ เพราะไม่มีการใช้สารเคมีหรือความร้อนใดๆทั้งสิ้น รวมถึงสามารถใช้กับวัตถุหรือสารที่มีขนาดเล็กมาก หรือว่ามีปริมาณน้อยมากๆได้อีกด้วยครับ จึงทำให้ก็มีการนำไอ้เจ้าแสงเนี่ยมาใช้กับการตรวจหาชนิดหรือว่าโครงสร้างของธาตุหรือสารที่เราอยากรู้ อันนำไปสู่การใช้ประโยชน์ที่หลากหลายนะครับ ทั้งการวิเคราะห์ชนิดของสารหรือธาตุในตัวอย่าง รวมไปถึงการตรวจสอบว่าสารชนิดนั้นๆ มีโครงสร้างแบบใดบ้าง เป็นของจริงหรือว่าแตกต่างจากสารที่ต้องการหรือไม่ได้อีกด้วยนะครับ
แหมน่าทึ่งจังเลยนะคะเนี่ย แล้วแสงซินโครตรอนเนี่ยนะคะ สามารถเอาไปใช้ทำประโยชน์อื่นๆได้อีกไหมคะ
ได้แน่นอนครับ อย่างที่สถาบันวิจัยของเราเองนี้ ได้มีนักวิจัยจากทั่วประเทศนะครับ ได้เข้ามาทำการวิจัยที่นี่นะครับ ยกตัวอย่างงานวิจัยที่ผ่านมาก็เช่น การศึกษาพวกโครงสร้างของไคตินที่ได้จากเปลือกกุ้ง โดยเราจะนำไปใช้ในการบำบัดน้ำเสียในโรงงานสีย้อมผ้านะครับ แล้วการศึกษาพวกเซลล์ต้นกำเนิดเพื่อการปลูกถ่ายกระดูกเทียมในผู้ป่วยนะครับ หรือแม้กระทั่งการศึกษากระจกโบราณนะครับ เพื่อการที่เราจะสามารถผลิตกระจกชนิดใหม่ขึ้นมาทดแทนส่วนที่ขาดหายไปได้นะครับ
โอ้ ยังไงวันนี้พวกเราสามคนก็ต้องขอขอบคุณพี่โด่งมากๆเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้พวกเราในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาล่ะเด็กๆมานี่เลยอือหือทำหน้าเป็นรันกันมาเลยทีเดียวเต็มที่เลยสิเป็นไงบ้างวันนี้ ได้รับความรู้อะไรกันไปบ้าง
โอ้ยเพียบเลยค่ะครู นอกจากที่พวกเราเนี่ยจะได้รู้ความจริงจากสร้อยเส้นนี้แล้วเนี่ย เราเนี่ยยังได้รู้จักแสงชนิดใหม่ที่ชื่อว่าแสงซินโครตรอนด้วยค่ะที่ใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยเหนี่ยวนำอิเล็กตรอนให้ปลดปล่อยพลังงานออกมา
อืม
และแสงซินโครตรอนเนี่ย
อืม
มันมีความเข้มและความสว่างสูงมาก
อือฮึ
และยังมีช่วงคลื่นที่แตกต่างกันด้วย ทั้งมองเห็นและมองไม่เห็น
อ่า
เช่น อินฟราเรดและรังสี X
แล้วมันก็เลยเอาไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆนะคะ เช่น ด้านวัสดุศาสตร์ ด้านอุตสาหกรรม ด้านสิ่งแวดล้อม แล้วก็ด้านโบราณคดีด้วยค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเด็กเก่งจริงเลยทีเดียวอ่า
แหม ครูไม่ต้องชมพวกเราหรอก
เฮ้ยนี่มันไม่ใช่แสงซินโครตรอนแล้ว แต่นี่มันเป็น
ซิน
ครู
ตด
เป็นมากเลยอะไปทำที่แล้วไม่ไหวแล้ว
ก็บอกตั้งแต่ตอนเข้ามาถึงสถาบันแล้วขอไปทำธุระแล้วก็ โอ้ โอ้เด็กๆโอ้โอ้สิ่งโคตรจะออกตามมาอีกรอบหนึ่งแล้วอ้อ
วันนี้น้องๆจะได้รู้จักกับแสงซินโครตรอน แสงที่เกิดจากการใช้สนามแม่เหล็กเหนี่ยวนำอิเล็กตรอนที่วิ่งด้วยความเร็วใกล้ความเร็วแสงให้เกิดการเลี้ยว พร้อมกับปลดปล่อยคลื่นแม่เหล็กที่มีช่วงคลื่นที่หลากหลาย แล้วก็มีความเข้มข้นสูงกว่าแสงอาทิตย์นับหมื่นเท่าออกมาเลยแหละครับและด้วยจุดเด่นที่มันไม่ทำลายหรือว่าเปลี่ยนสภาพสิ่งที่ต้องการศึกษา แล้วก็สามารถใช้ได้กับตัวอย่างในปริมาณน้อยมากๆ ก็เลยทำให้แสงซินโครตรอนเปรียบเสมือนดวงตา จะทำให้เราได้เข้าใจในสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน อันจะนำมาซึ่งความรู้และการนำไปใช้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อไปครับ
ช่างคิดและช่างสังเกต